สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะก็มาแต่งหน้านะคะ กระแส hangover makeup เนี่ยกำลังมาแรงแล้วก็กระแสถ่ายรูปคู่กับขวดเหล้าลง Facebook ลง Instagram กำลังมาแรงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเกาะกระแสนะคะ แต่งหน้า hangover นะคะ คือแต่งหน้าแบบคนเมาๆนั่นเองก็จะดูแบบ นัวๆเมาๆนะคะ <laughs> ก็ เน้นสีแก้มนะคะ ปัดแก้มหนักมากคลิปนี้บอกเลยก็ สำหรับใครที่ อยากแต่งแบบนี้หรือว่า คือเห็นคนคอมเมนต์มาใน Facebook นะก็เลยเอามาทำดีกว่าเพราะยังไม่ได้ลองทำดูนะคะ ก็จริงๆเราก็ชอบแบบนี้นะ มันดูแบบ เป็นเด็กสาวใสๆดีแบบไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปติดตามชมคลิปนี้กันดูได้ค่ะวันนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึง ก็ไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันดีกว่า ไปแล้วไปดูกันเลย เนื่องจากวันนี้นะคะ เรามาเป็นชาวแฮงใช่ไหมแล้วก็อยากจะเป็นชาวแฮงที่ หน้าเด็กนิดนึงนะคะ ก็เลยวันนี้เลือกที่จะมาปิดรูขุมขนนิดนึงนะคะ ด้วยพอซิลกี้บาล์มนะ ก็ทาลงไปบริเวณกึ่งกลางหน้านะคะ ตรงที่รูขุมขนมันกว้างนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีรูขุมขนหรอกแต่ว่า ซื้อมาแล้ว <laughs> คือชอบตัวนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็แบบ ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ใช่ไหม ทาเข้าไปให้หน้า หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทา BB ครีมกันนะคะ วันนี้เลือกเป็น Daily Moisture BB Cream นะคะ สีม่วง ก็จะให้ลุคที่ค่อนข้างขาวนะคะ เป็น Snowy Look ก็จะทำให้หน้าเราดูอมชมพูนะคะ ดูเป็นธรรมชาติ ก็ทาลงไปให้ทั่วใบหน้าเลย หลังจากจัดการกับหน้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้เป็นบลัชออนนะคะ เป็น cushion นะ ก็ทาลงไปนะคะ Hangover เนี่ยก็คือแบบช่วงใต้ตานะคะ ปัดเป็นวงกลมตรงนี้หรือว่าจะใช้ปัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะคะวันนี้เขียนคิ้วเป็นของ Facio นะคะ เป็นหัวแบบเมจิกอย่างนี้นะ ก็จะให้เราควบคุมเส้นขนคิ้วได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ ลุคนี้มันมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมก็เลยเน้นคิ้วที่แบบว่าค่อนข้างบางนะคะ ก็เขียนตามทรงคิ้วเลย สำหรับตาวันนี้นะคะ เราจะเน้นเป็นแบบโทนชมพูนะคะ ให้มันเข้ากับสีปัดแก้มที่เราจะลงหลังจากนี้นะคะ เราก็เลยเลือกใช้สี Burnout นะคะ แล้วก็สี Limit เอาสี Limit ที่เป็นเนื้อแมตต์นะคะ ลงก่อนละกัน ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย เน้นให้มันแบบฟูๆฟุ้งๆไปเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้สี Burnout นะคะ ทาลงไปที่ข้างบนเปลือกตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ย้ำให้มันชัดๆ จริงๆคือมองจากกล้องเนี่ยจะยังไม่ค่อยเห็นนะคะ มองจริงๆของจริงๆเนี่ยยังแทบไม่เห็นเลยนะว่าเราลงสีอายแชโดว์ไปนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาลงสีน้ำตาลนะคะ แบบช่วงหางตาล่างนิดนึงเพื่อเน้นให้ตามันดูหวานขึ้นนะคะ ก็ใช้สีน้ำตาล แบบแมตต์นะคะ นูเนอร์ทาลงไปเลย ที่ข้างใต้ตา หลังจากนั้นนะคะ ขอมาทำ dolly eye แบบคนเมานิดนึงนะคะ เป็นที่ทำ dolly eye นะ ก็ทำไปข้างใต้นะคะ พยายามทำตาให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เขียนลงไปข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์กันอีกที อายไลเนอร์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นของ Dolly Wink นะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นแพ็กเกจเก่าหรือใหม่ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังนะ ก็เขียนให้หางตามันตกๆลงมาเหมือนเดิมยาวๆ ไม่ต้องหนามากนะคะ มันมองไม่ค่อยเห็นหรอก หลังจากนั้นนะเราก็มาปัดมาสคาร่ากันค่ะวันนี้ใช้เป็นของ Pasio อีกแล้วก็ตัวนี้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะก็ปัด ให้ทั่วขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะคะตัวนี้มันจะเป็นออกไฟเบอร์หน่อยนึงทำให้ขนตาแบบหนาแล้วก็ดูยาวนะจ๊ะ หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาต่อกันที่งานแก้มนะคะซึ่งเราจะใช้แปรงปัดแก้มค่อนข้างหัวเล็กนะคะวันนี้เพื่อให้คุมง่ายนะแล้วก็ใช้บลัชออนสีอมส้มนะคะโอ้ยหมดแถมเลอะเทอะอีกต่างหากนะ ของ Tree Concept Eye นะคะก็ปัดเดี๋ยวจะปัดให้ดูตามคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันต้องปัดย้ำเยอะมากนะคะอันนี้สีมันจะค่อยๆออก หลังจากที่เราปัดสีส้มมานะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ชมพูไม่ดูเมา เราก็เลยจะปัดเพิ่มอีกนะคะก็เป็นโทนสีที่แบบว่าอมชมพูนะคะก็วันนี้งงๆไม่สบาย <laughs> ก็จะเป็นชมพูชมพูมากแล้วก็ชมพูอ่อนที่แบบคล้ายๆไฮไลท์นะคะวันนี้เราใช้สีชมพูกลางๆปัดต่อตรงบริเวณนี้ค่ะ ถึงเรื่องลิปวันนี้นะคะก็เลยจะทำให้ดูเป็นแบบเด็กๆนิดนึงนะคะก็เลยเลือกใช้ของ Yves Saint นะคะเป็น Baby Doll Kiss and Blush นะคะอันนี้เป็นสี number 7 อะสี 7 ก็สีมันน่ารักดีนะทาไปให้ทั่วปากเลยแล้วก็เม้มๆ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุค hangover makeup นะคะก็จะเน้นเป็นสีชมพูสี rose gold แล้วก็สีน้ำตาลนะคะเพื่อให้หน้าดูเด็กแล้วก็ดูเบาหน่อยนะคะเวลาที่แบบเมาแล้วจะได้แบบนะส่วนตัวแล้วไม่เคยเมานะคะเพราะไม่ทานแอลกอฮอล์นะก็ จะได้ลุคแบบสีแก้มที่น่ากลัวชัดค่อนข้างน่ากลัวนะเอาจริงๆ ชัดมากๆนะคะ แล้วก็ปากนัวๆนะคะ ตาเบาๆเขาออกไปเที่ยวหรือว่าแบบ แอบแอบพูดว่าเมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่า อยากได้ลุคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าอยากติชมเรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วดีกว่าค่ะ อย่าลืมฝาก กดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากติดตามกันนะคะ ก็ติดตามกันได้ทาง Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ